ก่อนจะรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมไม่ได้พาทุกคนมาตกปลาหรือตีปลานะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาตีผึ้งหลวงครับผม พอดีในร่องสวนหลังบ้านนะครับ ทุกคน มันมีผึ้งใหญ่ครับทุกคน เดี๋ยวจะพาทุกคนมาดูรังครับ นะครับทุกคนครับ รังใหญ่มากครับทุกคน ผึ้งหลวงครับผมนะครับ อยู่บนต้นคางครับผม สูงประมาณ6 เมตรนะลุงเนาะได้ไหม6 เมตรเนาะ ประมาณ6 เมตรครับทุกคนนี่ครับ
10 เมตรนั่นเนี่ย
<laughs> 10 เมตรกว่าลุงเขาบอก10 เมตร นี่ครับทุกคน ตอนนี้กำลังทำพบเพลิงครับ วันนี้มากับลุงเที่ยงเหมือนเดิมครับผม วันนี้ไม่ได้มาตีปลานะครับ ทุกคน มาเอาผึ้งครับผม ทำพบเพลิงครับ คนตอนนี้ก็ทำพบเพลิงเสร็จแล้วครับผมลุงแกบอก ลุยเลยครับ แต่ปัญหาคือต้นไม้มันสูงครับทุกคน 12 เมตรครับ อยู่ที่ว่าจะขึ้นได้ยังไงครับทุกคน ก็อาจจะขึ้นได้แต่ต้องใช้เวลาครับผม ลุงแกบอกขึ้นได้อยู่เหมือนกัน
ไหนกระแปงกระแปง
ครับทุกคนครับ เริ่มแล้วครับผม เริ่มขึ้นต้นไม้แล้วครับทุกคน อันนี้เป็นฉากเสี่ยงตายมากเลยครับ ก็คือ ผึ้งด้วยครับผมแล้วก็ต้นไม้ด้วยครับกลัวตกนะครับ <coughs> ต้องเป็นมืออาชีพนะครับทุกคน ถ้าไม่ใช่มืออาชีพก็ อย่าเอานะครับ ผมอย่าทำตามนะครับ เพราะว่าอันตรายครับทุกคนผึ้งรังใหญ่มากเลยนะครับทุกคน ครับทุกคนอย่างที่บอกครับทุกคนว่ามันขึ้นยากครับผมนะครับ ต้นไม้มันสูงนะครับ ผมแต่ดีครับ มันเอียงครับผม ครับตอนนี้ลุงเขาก็เอาพบเพลิงครับ จุดแล้วนะครับ ผม ล่อแมงมันไล่นะครับ ผมไล่นะครับ ครับผม นี่ครับทุกคนครับ โอ้โห ผมครับแม่คุณครับ เต็มครับผม อันตรายมากนะครับทุกคนห้ามเลียนแบบนะครับผม ต้องเป็นมืออาชีพนะครับผม ต้องเป็นคนที่เขาเคยทำนะครับ ถึงจะเอาได้นะครับทุกคน โอ้รังมันใหญ่แต่มันลูกไม่ค่อยเยอะ มันจะล้างหรือเปล่า นี่ครับผม ตอนนี้ลุงเขากำลังจะตัดเอาน้ำผึ้งครับผมกำลังจะเอารังนะครับ สูงครับผมสูงประมาณ12 เมตรครับตึก2ตึก3ชั้นนะครับนี่ครับ สูงมากครับผม นี่นะครับผม ตอนนี้ลุงเขาก็ตัดเอาน้ำผึ้งลงมานะครับผมเหลือแต่รังนะครับทุกคนครับลุงเขาหย่อนเชือกมาแล้ว นี่ครับทุกคน ตอนนี้ลุงเขาก็ เอาน้ำผึ้งกับเอารังเรียบร้อยนะครับ ทุกคน ลุงเขาก็กำลังลงจากต้นไม้นะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันต่อที่บ้านนะครับ ว่ารังใหญ่ขนาดไหนครับผม และน้ำผึ้งจะได้เท่าไหร่ครับ ไปครับทุกคน นี่ครับทุกคน ลุงกำลังลงจากต้นไม้นะครับ ผมนี่ครับ เดี๋ยวเรา ไปรอลุงที่บ้านครับผมครับผมเราเข้าไปไม่ได้ครับผม ทุกคนเข้าไปไม่ได้ครับ แม่ ของเขาเต็มพื้นนะครับ ผมทุกคนนี่ครับ บินว่อนเลยครับทุกคน
ควันมันได้มันนี้แหละ ควันได้ โอเค
นี่ครับลุง เดี๋ยวทุกคนดูนะครับ ลุงยกโป้หน่อยลุง ยกโป้หน่อย สุดยอด
แก้วใส่
ลุงยก
โอ้ดึงดึงดึงได้ไหมอ่ะ
มันเยอะอยู่ในนกนี่ มันปุยนุ่งเลย
โอ้ยถึง
มาพร้อม
โอ้ นู่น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 ถ่ายถึงถังลุง ขอดูหน่อย โอ้ ไปไป ขอดู
จังเลยว่ากุ้ง
เยอะมาก
สวยในซอย
ขา เช็ค
โอ้โหนะครับทุกคนครับ เยอะมากครับผม น้ำผึ้งก็ประมาณ 6-7 โล รังก็อีกเกือบ10โล
นี่ก็ขายได้ครับเขาวาง
รังใหญ่มาก
ไม่เป็นเหล้าไม่เป็นไร
แต่นั่นแหละ พี่เจมันบอกให้ฟังแห้ง
ไม่ต้องไปเอาออกหรอกตรงนั้นไม่เป็นไร
ปิดไม่ได้ปิดไม่ได้
ปิดไม่ได้แล้ว
เออเขาจะ
นี่ดิไม่ดีเลยเหรอ เนาะอู้ดู
ว้าว
หัวน้ำมันหัวมันก่อนนี่
แจ้งกลัวไงแจ้งใคร
จางไปกินเกีย โล่งไป ไม่งั้นก็จะต้องไปช่วยมัน
เดี๋ยวก็บ่นอีกไม่มีคนกินอีก
แล้ว
ยอดเลยเหนียวหนึบ
น้ำผึ้งอะ เอาสลิงโหนลงไปเอาแน่นอน
ขอแสดงความเสียใจ
ถึงเวลาที่ต้องบีบเอาน้ำผึ้งครับเอาขี้ออกครับผม น้ำผึ้งแท้ น้ำผึ้งแท้ไม่น้ำตาลผสม สุดยอดเดี๋ยวมาติดตามชมตอนกรอกใส่ขวดครับทุกคน ว่าจะได้กี่ขวด
กูเห็นต้นพ่อมึงมีอยู่มั้ง แล้วก็10 บาทก็ไม่แพงหรอก
ป้าตาขวก
7 ขวดแล้วครับ
เตะกล่องทำไมอ่ะ
โอ้น้องเตะกล่องทำไมอ่ะ
พ่อจุ๊บไปตีหนึ่ง เป็นคนเตะ
ขวดสุดท้ายเต็มไหมโอ้เต็ม8ให้พี่8แล้วนะ9 ขวดครับทุกคน
2 4 6 8 9
พอ